Envostar เนี่ยครับเราเป็นบริษัทที่ผลิตวิจัย แล้วก็ส่งออกยุทธภัณฑ์ป้องกันว่ายุทธภัณฑ์ป้องกันเนี่ยมันก็มีนัยยะว่าเป็นยุทธภัณฑ์ป้องกันกระสุนสะเก็ดระเบิดและภัยคุกคามอื่นๆ อย่างเช่น blunt trauma แรงกระแทกแรงอัดที่มันเกี่ยวข้องกับการอุตสาหกรรมป้องกันประเทศนะครับก็ได้แถมหมวกเสื้อเกราะรองเท้าโล่เกราะรถเกราะเรือเกราะเครื่องบินต่างๆครับ เราอยากที่จะใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่นะครับเพื่อป้องกันชีวิต เราเห็นว่าในการรักษาความปลอดภัยหรืออุตสาหกรรมป้องกันประเทศเนี่ยเจ้าหน้าที่เราควรจะได้รับยุทธภัณฑ์ที่ดีขึ้น มีความสามารถในการ maneuver ตัวเองได้เร็วขึ้น ในโลกนี้ครับมันมีเส้นใย หกเจ็ด ประเภท ใยแต่ละชนิดก็มีความเก่งต่างกัน ใยพวกนี้ก็คือทวารอน ดูปอง ไดนีมา ฮันนี่เวล ซึ่งเป็นใยที่มีความสามารถในการหยุดภัยคุกคามชนิดต่างๆ แต่ด้วยตัวของมันเองเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเก่งที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยโรงงานไหนเนี่ยที่นำเส้นใยพวกนี้มาศึกษาวิจัย เพื่อจะให้บางที่สุดเบาที่สุด แล้วก็หยุดกระสุนได้เร็วที่สุด โดยที่มีรอยช้ำรอยกระแทกได้น้อยที่สุด คนนั้นก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่เข้าตลาดได้เป็นที่ยอมรับได้นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของวิจัยและพัฒนา ทุกปีมันก็จะมีเรื่องราวมาเสมอ อย่างยกตัวอย่างจากคลั่งก็เป็นโล่ของเราที่ที่ได้ใช้ป้องกันเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็มาตำรวจคลั่ง แล้วก็มาล่าสุดที่อรินถูกยิงที่ศีรษะภาคใต้ก็เจ้าหน้าที่ใช้โล่อยู่ แล้วก็ถูกโจรเอาปืนพกขึ้นมายิง แล้วก็บังเอิญก็ถูกไปที่หมวกก็หัวโนไปเล็กน้อยนะครับ
เรากำลังมองหาธนาคารที่ support เราในเรื่องของเงินกู้ยืมในส่วนของการลงทุนเครื่องจักรค่ะ การเริ่มเครื่องจักรก็คือการขยายธุรกิจ เอส เอ็ม อี เนี่ยก็เข้ามาใน part นี้ ทาง เอส เอ็ม อี ก็ชวนเราเข้าไปในโครงการ Acceleration ที่จะทำให้เราเนี่ยไปถึงฝั่งฝันในเรื่องของเป้าหมายระยะยาวของบริษัทได้ คือการเข้าร่วมตลาดทุนค่ะ ความรู้สึกจริงๆ อยากจะขอบคุณ ขอบคุณที่เล็งเห็นในศักยภาพที่เรามี แล้วก็เล็งเห็นในอนาคตว่าเราสามารถเป็น strategic partner ไปด้วยกัน ส่วนหนึ่งคือทาง SME D Bank อะค่ะ เขามองเห็นผลประโยชน์ร่วมกันของทุกๆฝ่าย ถ้าบริษัทดีขึ้น ธนาคารก็จะดีขึ้น ประเทศชาติก็จะดีขึ้น มันเป็น dynamic ที่มันสมบูรณ์แบบอะค่ะ ก็อยากจะขอบคุณที่เห็นในศักยภาพนั้นของเรา ค่ะ
SME D Bank ธนาคารเพื่อ เอส เอ็ม อี ไทย